สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ปุ่ม Key Mapping นะครับผม ปุ่ม Key Mapping เอาง่ายๆเลย มันก็เป็นปุ่มที่ใช้แทนคำสั่งแหละครับ ก็วันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างคือจะมาเช็คไอเทมหมดอายุนะครับ ก็ปกติเราต้องพิมพ์ทับ express นะครับ แบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ละ ในเมื่อเรามี Key Mapping ละ ก็อย่างแรกนะครับ ก็กด ESC ขึ้นมา ESC ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Key Binding ไปที่ FiveM ครับ แล้วก็มาหา Express Checklist คืออันเนี้ยครับมันก็จะเอาง่ายๆคือเรากดปุ่มเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นการพิมพ์คำสั่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ คือกดปุ๊บมันพิมพ์ให้อัตโนมัติ อย่างผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่าง Page Down แล้วกัน ผมก็คลิกให้มันกระพริบทีนึง กด Page Down เรียบร้อยแล้วครับ Key Mapping ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ก็ลองกด Page Down ดูว่าขึ้นไหม ก็ขึ้นเรียบร้อย ประมาณนี้ แต่ผมตั้งปุ่มแล้วมันซ้ำกับไอ้เมนูรถนะ ทุกคนก็ไปเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นประเทศของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ บุยบุย